เคยสงสัยกันไหมครับว่า ศาสนาพุทธเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกเมื่อใด และอะไรคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะนำไปสู่การยืนยันได้ว่า สถานที่แห่งนี้คือสถานที่แรกของการเข้ามาเผยแพร่ศาสนา คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปค้นหาคำตอบกัน กับสุพรรณบุรี จากพุทธภูมิสู่สุวรรณภูมิ
ตอนนี้นะคะเราก็พาทุกท่านนะคะมาอยู่บนบริเวณพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรีเลยด้วยเนาะก็จะมีพุทธศาสนิกชนหรือคนเนี่ยมาทำกิจกรรมมากมายนะคะเดี๋ยววันนี้พามาดูกันเป็นบริเวณที่เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยก็ว่าได้ ตอนนี้เราก็มาประมาณสักแบบ เย็นๆเนาะจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศตอนเย็นๆกันว่าเป็นยังไงนะคะ
เย็นๆก็ที่นี่จะมีคนมาเที่ยวกันเยอะแยะเลยเพราะว่าจะมีลาน
ใช่ กิจกรรม
กิจกรรมแล้วก็มี
ใช่
สวนน้ำนะแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีเปล่านะตอนนั้นเคยมาแล้วมีนะแล้วก็
<chuckles> ใช่
เขาจะพัฒนามาถึงมี skywalk กันนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้เขาเปิดหรือเปล่าเพราะว่าดูแล้ว
ใช่
ไม่น่าเปิดนะวิวเนาะ
ก็ต้องไปดูกันว่าเขาเปิดหรือเปล่าเนาะซึ่ง
ดูมืด
skywalk ที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น skywalk ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยด้วยและจะเป็น
โอ้ย 500 เมตร
400 เมตร
400 เมตร
สูงจากพื้นที่ประมาณ 60 กว่าเมตร
เขาไม่มีเสานะที่นี่เขาจะแบบเป็น
ยื่นมาจากหน้าผา
เหล็กออกมาจากกระผาใช่
ใช่ค่ะ
นี่นะถ้าใครที่ขี้เกียจเดินก็จะมี
อืม
รถกอล์ฟบริการ
นะคะ
สมัยก่อนไม่มีร้านค้าเยอะขนาดนี้
<chuckles>
ตอนนี้เพียบเลย
เขาทำให้แบบว่าชาวบ้านมามีรายได้ด้วยนะมีทำตลาดเยอะแยะเลยตรงนั้นนะคะก็จะเป็นตลาดชุมชนเนาะมีคนมาขายของมากมายที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่มีพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามาเป็นที่แรกของประเทศไทยหรือ
อ๋อ
ทางนักโบราณคดีอ่ะเขาก็จะยกย่องให้ที่นี่เนี่ย เป็นวัดแห่งแรกของประเทศไทยด้วยเนาะเพราะว่ามีการค้นพบอักษรปรวะนะคะหรือว่าภาษาสันสกฤตเนี่ยเขียนว่า บุษยคีรีบุษยคีรีนะคะแปลว่า
ภูเขาดอกไม้
ใช่ภูเขาดอกไม้ซึ่งเขาก็ถือว่าบริเวณเขาทำเทียมตรงนี้นะคะเป็นภูเขาดอกไม้นั่นเองนะคะ
นอกจากจะเจออักษรปราวะแล้วหากเรารับศาสนาพุทธเข้ามาตอนพระเจ้าอโศกส่งสมณทูตทั้งสองเข้ามาเผยแพร่ศาสนาที่ดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้จนถึงยุคทวาราวดีเราก็จะพบหลักฐานชิ้นสำคัญที่บ่งบอกการเข้ามาของศาสนาพุทธนั่นก็คือเสาธรรมจักรยุคทวาราวดี ที่ขุดพบในอำเภออู่ทองซึ่งส่วนตัวผมแล้วคิดว่ามีความละม้ายคล้ายกับเสายุคพระเจ้าอโศกอยู่เหมือนกันและมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าหากที่นี่คือที่แรกของการเข้ามาเผยแพร่ศาสนาพุทธจริงกลับทำไมไม่มีหลักฐานจารึกหรือหลักฐานการเข้ามาของสมณทูตเลยหรือแท้ที่จริงแล้วเราอาจจะยังไม่พบหลักฐานนั้นก็อาจเป็นได้และทุกคนมีความคิดอย่างไรกันบ้างครับ บริเวณนี้เนี่ยเคยเป็นเขตที่เขาสัมปทานภูเขาใช่ไหมที่ว่าเขาขุดเอาหินไปอ่ะ
คือ ใช่ค่ะที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงด้านเนี่ยก็คือเป็นหน้าผาหิน นะคะซึ่งเกิดจากการสัมปทานของสองบริษัทเนาะ
อืม
ที่เขาทำโม่หินนั่นแหละเป็นเหมืองอะพูดง่ายๆคือตรงพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นเหมืองมาก่อนนะคะซึ่งพอมีการ
ใช่
สัมปทานของทั้งสองบริษัทเนี่ยก็ทำให้ ทั้งซ้ายทั้งขวานะมีการขุดเจาะแต่ว่ายังคงเหลือพื้นที่ตรงกลางเอาไว้เนาะแล้วก็หลังจากที่เขาหมดสัญญาการสัมปทานเนี่ยพื้นที่บริเวณตรงนี้เนี่ยมันก็เกิดการลุกล้างเกิดขึ้นเจ้าคุณสะอิ่งนะคะหรือว่า
ลุกลางใช่
เจ้าอาวาสวัดป่าเลไลเนี่ยท่านก็มาริเริ่มนะคะในการ
อือฮึ
สร้างบริเวณพื้นที่ถึงนี้แล้วก็ได้ คิดเรื่องการ
เกสระหิน
แกะสลักหิน
หน้าผา
ถ้าพูดถึงสุพรรณบุรีคือก็ต้องบอกว่าเรื่องของแบบอำเภออู่ทองใช่ปะ
อ่าใช่
ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็ต้องบอกว่าสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นเมืองโบราณเนาะโดยเฉพาะเมืองอู่ทองที่เขาบอกว่ามีตำนานมาแบบ
ใช่
ถ้าพูดถึงเรื่องยุคนี้ก็คือยุคธราวดีเนาะแต่ว่าที่วิวไปหามาเนี่ยบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะคะก็คือเอาง่ายๆคือตรงนี้แหละเขา เปรียบจากอายุของหิน
อืม
ของธรณีวิทยาบริเวณหินตรงนี้เนี่ย มันมีพื้นเขาเรียกว่ามีประวัติศาสตร์มาตั้งแต่ 400 ล้านปีแล้วเนื่องจากบริเวณหินเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะหรือว่าผาหินเนี่ยเป็น หินปูน
หินปูน
ลักษณะเนี่ยเป็นริ้วขนาดตรงนี้เคยเป็นทะเลมาก่อนสีของหินเนี่ย ก็จะเป็นสีเทาอมสีเขียว
ทางอมเขียวมันมีการไปตรวจชั้นหินเนาะแล้วก็ว่ามีอายุ่เท่าไหร่แล้วก็เป็นชั้นหินที่มีความเกี่ยวข้องกับการเป็นทะเลมาก่อนบริเวณนี้ถูกไหม
ใช ใช่ ใช่ ใช่ค่ะซึ่งหลายคนอาจจะสับสนคำว่าวัดเขาทำเทียมเนาะว่าวัดเขาทำเทียมอาจจะอยู่ตรงนู้นนะคะขึ้นไปข้างด้านบนเนาะซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าพุทธมณฑล
อืม ด้านหน้า อืม
สุพรรณบุรี
หรือว่าที่ท่องเที่ยวของเขานั่นแหละ และที่เห็นอยู่ตรงด้านหน้านี่ครับก็คือพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ เรียกว่าเป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหินหน้าผาที่มีความสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนนะไป ที่ถ้ำมังกรเนาะถ้ำมังกรบิน
ใช่ครับ
เพราะว่าที่นี่คือผามังกรบินถูกไหม
ใช่
ไปดูว่าตรงนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเราได้สักการะบูชาเลยนะฮะ
แต่ว่าบริเวณตรงข้างๆตรงนี้นะคะก็จะพบกับสระเนาะซึ่งมันเป็นการแบบว่าหลังจากที่เขาทำเหมืองนั่นแหละก็เลยเป็นแอ่งน้ำอยู่ตรงนี้
เขาก็เลยทำเป็นสระน้ำเลยเนาะ
โอ้ ใช่สวยมากมันเหมือนนี่เลยอุทยานเขางูที่ราชบุรีอ่ะ
อ๋อ
คล้ายกันเลยนะฮะแคนยอนแคนยอน เห็นไหม เนี่ยเข้าไปดูใกล้ๆเราจะเห็นว่าหินของผาเขาทำเทียมเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ริ้ว ใส่เส้นเนาะ
ริ้ว ใช่ค่ะเป็นริ้ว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 
ดูไกลก็เห็นนะฮะ
ตามระดับของน้ำทะเลหรือว่าการยุบตัวของดิน
ตัวนี้เขาเจาะนะใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ก็ทำที่หลัง
โอ้หินใหญ่
นั่นก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะคะ
โอ้
แล้วตรงนี้เขากำลังทำอะไรกันเอ่ย
พ่อถูกหวยตรงนี้แหละ
นี่ไง
ไม่ธรณี
นี่ไงที่รอเนี่ย ของแท้ไง
ต้องมา ต้องมา
ต้องมา
นี่ไงโอ้ยขนลุกเลย เนี่ยเพราะอะไรตรงเนี้ย โอ้ย ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ไง พระพุทธรูป
ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่ แกะออกมาจากหินเลย
หินเลยใช่แกะสลัก พระพุทธรูปด้วย
ใช่ค่ะ
1 2 3 4
4 5พระพุทธรูป5พระองค์
นี่
พระพุทธเจ้า
พระเจ้าห้าพระองค์ป่ะ
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกันความสวยงาม
นี่ไปดูที่มีพระอะไร ครับและบริเวณนี้ก็คือเป็นบริเวณที่เรียกว่าเป็นภาพแกะสลักหินจำลองนะฮะเป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ก็มีความเชื่อกันว่าถ้าหากใครได้กราบไหว้บูชาแล้วก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะฮะซึ่งคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นี้ก็ได้เรียบเรียงขึ้นจากคาถาที่เก่าแก่เนาะ คือคาถานะโมพุทธายะยะถาพุทโธนะนะฮะก็เรียกว่าพระพุทธเจ้าเปิดโลกเปิดสู่ความเป็นสิริมงคลนะฮะใคร ได้มากราบไหว้บูชาและมาท่องนี้แล้วก็ถือว่าจะเป็นสิริมงคลกับตัวเราเองมากที่สุดนะครับ
หลังจากที่เราเดินออกมาจากอุโมงค์มังกรบินแล้วนะคะ ก็จะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปดู skywalk เนาะที่บอกว่ายาวที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ ไร้เสาด้วยนะคะ
<laughs> หลายเสาด้วย
แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่พุทธมณฑลจังหวัดสุพรรณบุรี โหยใหญ่มาก
ซึ่งบริเวณพื้นที่แห่งนี้เขาจัดพื้นที่ได้สวยงามมากครับ มี skywalk ที่พาดผ่านหน้าผาหิน มีความยาวกระจก 500 เมตร สูงถึง 32 เมตร ต้องบอกว่ายาวที่สุดของประเทศไทยและไร้เสาค้ำ แต่น่าเสียดายวันที่เรามาเขาไม่ได้เปิดให้ชมครับ อันนี้เราสามารถขึ้นได้ใช่ไหมฮะ ต้อง
ขึ้นไม่ได้ครับเพราะชุดนี้จะเป็นชุดที่เขาทำหนังสือ
อ๋อแล้วปกติเขาเปิดขึ้นตอนไหนบ้างอ่ะ
ขออนุญาตมา ก็ปกติตอนนี้ยังไม่เปิด
อ๋อยังเหรอ
เปิดเฉพาะกลุ่มที่ทำหนังสือขอมา
อ๋อ ณเวลาตอนนี้สถานที่แห่งนี้อาจจะเป็นวัดแห่งแรกของประเทศไทยตามหลักฐานที่มีอยู่แต่ก็ไม่แน่ ในอนาคต เราอาจจะเจอหลักฐานใหม่จากสถานที่แห่งใหม่อีกก็ได้